มาค่ะ มีคนถามถึงเลนส์2ชั้นนะคะว่าคืออะไร วันนี้นะคะเรายกตัวอย่างมา 1 รุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสั่งตัดเลนส์2ชั้นนะคะ จะเห็นไหมคะ เขาจะมีรอยต่อจางๆอยู่ตรงนี้นะ เป็นเลนส์2ชั้นนะคะ ตัวนี้ใส่อ่านหนังสือนะคะ ก็คือง่ายๆนะคะ ก็คือเลนส์2ชั้นนั้นก็คือมองใกล้มองไกลในตัวเดียวกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องถอดแว่นหรือมองลอดแว่นเลยนะคะ ตัวนี้สามารถสวมใส่ได้เลย เห็นไหมคะ เวลาลูกค้านะคะ จะมองเดินนะคะ หรือขับรถเนาะ สามารถใส่และมองตรงได้เลยนะคะ มองตรงปกติเลยนะคะ และถ้าจะอ่านหนังสือนะคะ เพียงใช้การเหลือบตาลงนะคะ ลูกค้าแค่เหลือบตาลงด้านล่างนะ แล้วก็เอาหนังสือนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ อยู่ระหว่างอกนะคะ อยู่ระหว่างอกแล้วก็เหลือบตาลงแค่นั้นเองค่ะ แค่นั้นเองนะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องถอดแว่นเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวครบนะคะ มองใกล้มองไกลเลยจะ